แกเชื่อฉันว่า มันมีคนที่ชอบเราในแบบที่เราเป็น มันมีคนที่พร้อมจะรักเราในแบบที่เราเป็น มันมีคนที่พร้อมจะอยู่ตรงนี้เพื่อเรา ไม่ว่าเราจะทำตัวงี่เง่าสักแค่ไหน มันมีคนที่คิดว่าเราคือ dream girl ของเขา เพราะฉะนั้นถ้าคนนี้ปฏิเสธแก ไม่ได้หมายความว่าโลกถล่มทลาย ไม่ได้หมายความว่าแกไม่ดีพอ ไม่ได้หมายความว่าคงไม่มีใครมารักฉันแล้ว ก็ถ้าคนนี้มันไม่รัก คนอื่นก็พร้อมจะรัก แกแค่ต้องโฟกัสที่ตัวเอง ไม่ต้องไล่ล่า ไม่ต้องตามหา จัดการที่ energy ของตัวเอง กลับมารักตัวเองให้ได้ กลับมาเป็นเวอร์ชั่นที่แกถามตัวเองกลับมาว่า ฉันในเวอร์ชันเนี้ย ฉันอยากเป็นแฟนกับตัวฉันไปวะ ฉันอยากจีบตัวเองไหมวะ ผู้หญิงเบอร์เนี้ยหรือว่าผู้ชายเบอร์เนี้ย คนอย่างฉันเนี่ย รู้สึกว่าถ้าใครได้เป็นแฟนแล้ว โชคดีเปล่าวะ ถ้าแกตอบคำถามได้อะถ้าแกตอบคำถามแล้วมันเป็น positive เป็นเป็นไปในฝั่งที่แบบ ฉันโคตรชอบตัวเองเลย ฉันเป็นแฟนที่ดีมากเลย แกจะไม่กลัวว่าแกจะไม่มีใคร แกจะไม่กลัวว่าเดี๋ยวแกจะเจอใครหรือไม่เจอใคร แกจะใช้ชีวิตแบบลันล้าของแก เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะ I am happy ดีค่ะ แล้วเวลาที่แกเจอ แกจะเจอคนที่แกรู้สึกว่าแกอยากได้จริง ๆ เพราะอะไรรู้ปะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่แกกลับมาโฟกัสที่ตัวเองจริง ๆ กลับมารู้ว่าตัวเองมีดีอะไร สุดท้ายเวลาที่ใครเข้ามา แล้วแกรู้ว่าเขาไม่ได้มีค่าพอสำหรับความรักของแก แกจะตัดเขาออก หรือถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วปฏิบัติกับแกไม่ดี แล้วแกรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ฉันอยากได้ แกจะตัดออก แล้วแกจะกล้ารอคอยความสัมพันธ์ที่แกอยากได้จริงๆสำคัญที่สุดคือแกต้องถามกับตัวเองว่า แล้วความสัมพันธ์แบบไหนล่ะที่ฉันอยากได้จริง ๆ หาคำตอบให้ตัวเองซะ